ปอเปี๊ยะทุกคน ปอเปี๊ยะเจ๊บ๊วยสะพานหันคลองโอ่งอ่างจ้ะ ก๋วยจั๊บอร่อยมากเพิ่งกินไปร้านนี้นะฮะมีก๋วยจั๊บมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยจั๊บน้ำข้นอร่อยมาก ข้าวบะเต็งใช่ไหมบะเต็งยังไม่กินจ้ะ แต่จะกินพรุ่งนี้อย่าไม่นั้นไม่ไหวค่ะทุกคน ข้าวบะเต็งเหมือนเป็นข้าวหมูอบไหม อบซีอิ๊ว อันนี้อร่อยมากเมื่อกี้ถ่ายถ่ายถ่ายไปไปกดอะไรจนเขาไม่รู้ก็เลยต้องถ่ายใหม่ทุกคน อืม <coughs> อร่อยมาก อืมลูกค้าไปด้วย ที่โฮสเทล Norn Yaowaraj hostel อืมอร่อย ไม่ไกลจากวัดมังกร อืม อืม มีแต่ข่าวอะไรไม่รู้ฆ่ากันตาย บ้านเรายังกับสงคราม นักเรียนนักศึกษาก็ยิงกันพกปืนกัน ไม่นับครูตบเด็ก นะฮะพระมั่วกันอืม เมา ตำรวจ ก็มีข่าวอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้ บ้านเรา อืมอร่อย อร่อยมากทุกคน รีสอร์ทโฮสเทล แอร์เย็นมาก ยังกับอยู่แคนาดา อืมอร่อยปอเปี๊ยะสดจังเจ๊บ๊วย เจ๊บ๊วยสะพานหัน สองสี่เก้าเก้า นะ อาหารคลองเมือง อร่อย มันตัดกันเนาะ พริกเขียว มีแต่ข่าวอะไรไม่รู้จริงๆดูสิ ฆ่ากันตายหิวโมโหหิวเอามีดไล่แทง อืม อร่อย ไฟนี้รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด ลบแต่ไม่เคยขาด อืมอร่อย อืม ปอเปี๊ยะสด อืม อร่อยมาก อืม วันนี้เจอแม่ค้าคุณแม่ค้า เล่าเรื่อง เกี่ยวกับคลองโอ่งอ่าง เขาก็ด่าผู้ว่าคนใหม่เหมือนกันนะ อืม กะเพราโลกันผัดยังไงไฟไหม้ <laughs> ก็ทำอาหาร ผัดกันไฟไหม้ร้าน <laughs> กะเพราโลกัน อืม เดี๋ยวนี้ร้านก็มีจุดขายแปลกๆนะ เตาแก๊ส อืมอร่อยมากต้องกินกับหอมนะ ข้าวหมูแดงมันเข้ากันอันนี้เป็นปะเปี๊ยะสด อืม อร่อยมาก อืมจะหมดละ อืมอืม อร่อย เกลี้ยงอะทุกคน อือหือ ชาเขียว เอาอย่าโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคนจ๋า คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจ้ะมีแต่ความอร่อยจ้ะของร้านเจ๊บ๊วยนะฮะสะพานหัน